สวัสดีครับพบกับ hackshoot Channel แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้ครับ AverMedia ครับ Game Capture HD 2 นะครับ ก็เป็นตัวที่ไว้สำหรับผมนะ เอาไว้ cast พวก PlayStation 3 และ 4 เลย เพราะว่า PlayStation 3 เนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันมีการบล็อกสัญญาณ HDCP ซึ่งผมเคยอธิบายไปแล้วใน Fab Gamer นะครับ แล้วก็เว็บ play3thai.com แต่ถ้าเป็น PS4 ข่าวบอกมาว่าเขาจะอนุญาตให้อัดผ่านช่อง HDMI ได้นะครับ มาลุ้นกันดูแล้วกันว่ามันจะ update firmware อะไรยังไงกันต่ออ่ะเรามาดูเครื่องก่อนดีกว่าครับ นี่ครับกล่องนี้ครับกล่องอย่างงามครับ สีดำแดงนะครับ นี่ตรงนี้ดูการันตีว่า Full HD ด้วยนะฮะอัดสาย HDMI PC อัดได้ Wii U PS3 Xbox นะครับ รวมถึง Next Gen พวก Xbox One อัดได้แน่ๆนะครับ confirm แต่ PS4 ต้องรอ firmware นะครับ แต่ว่าผมอ่านข่าวเนี่ยพวกผู้บริหารบอกว่าอัดได้นะจ๊ะขอให้มันอย่ากลับคำแล้วกัน มาเปิดกล่องดูกันเลย มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงนะ นี่ อันนี้เราดูสไตล์แบบ มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะฮะ โอเคครับ นี่เลย เจอแล้วอ้าวพระเอกของเราครับลอกออกครับลอกออกนี่ครับ โอ้โหเป็นไงฮะ เงางามวิ่ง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 มาเลยฮะ นี่คือโลโก้ของ AverMedia นะฮะ โลโก้แบบโคตรล็อกมาก อ่ะ มาดูทีละช่องครับ เหมือนเดิมเราจะอธิบาย อันนี้จะเป็น USB ต่อ external นะครับ ภายนอก ไอ้นี่ไว้ต่อไมค์ขณะที่เราเล่นเกมเราใส่ข้อความเราลงไม่ได้ เวลาเราคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ย ได้ทั้งไมค์และหูฟังเห็นไหมแจ่มปะนั่นหมายความว่าไฟล์ที่เราเล่นเกม กับไฟล์ที่เราพูดเนี่ย มันจะเป็นไฟล์เดียวกันผนึกเป็นไฟล์เดียวกันเลยนะครับโอเคฮะ อันนี้เป็นพิเศษขึ้นมาหน่อยนี่เป็นสังเกตว่ามันเป็น2ช่องฮะเขียนว่า HDMI แล้วก็เหมือนเป็นช่อง component นะครับเดี๋ยวอธิบาย เดี๋ยวค่อยอธิบายแล้วกัน อันนี้บทเหมือนกัน อันนี้ไฟสถานะเวลาสั่งอัดนะครับ เวลาอาจจะเป็นสีแดงปิ๊บแบบปึ๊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 บอันนี้ไฟเปิดเครื่องสีเขียวๆอันนี้น่าจะเป็นช่วงช่องที่ทำงานกับรีโมทของเราไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มาดูด้านหลังด้านล่างก่อนดีกว่า ด้านล่างแกะออกมา แกะออกมาก็จะเจอกับ ความว่างเปล่าฮะแน่นอนเอาใส่ external นะครับผม เหมือนเดิม ซึ่งผมไม่ใช้อยู่แล้วตรงเนี้ยมันขี้เกียจแกะเข้าแกะออก อ่ะแกะไงวะเอาโอเคแกะได้อันนี้เรามาดูด้านหลังครับ สังเกตครับ source in นะฮะ source in ก็จะเป็น component เห็นไหมมี5สีปึ๊บ5รู5สีเลยเป็น in นะจ๊ะก็ใช้เสียบกับ PS3 ไงแล้วก็อะไรก็ได้ที่มันมี HD มี component อะไรก็ได้เสียบ in เข้ามาเลยปั๊บจากกล่องหรือจากเกมเข้ามาเสียบตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็น HDMI in นะครับถ้าเกิดว่าเรามี in 2 อย่างมี in component เห็นไหม in component กับ in HDMI นะครับส่วน out มีแค่ out ช่องเดียวคือ HDMI out ถูกไหมครับ อันนี้สายแลนมีไว้เพื่ออะไรตัวนี้มันสามารถอัปโหลดขึ้น YouTube ได้ทันทีครับรวมทั้งตัดต่อในตัวมันเองเดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงนะฮะส่วนนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับเดี๋ยววนมาไอ้ด้านหน้านะครับที่ผมบอกว่า มันมี source in 2 ช่องนะครับเราสลับได้เลยว่า จะเอาช่องไหนจะเอาจากสาย HDMI หรือเอาจากสาย component ได้หมดเลยแล้วก็ในขณะที่เราอัดเราสามารถเลือกเสียงได้ว่าสมมติเราอัด HDMI อยู่ใช่ไหมครับแต่เราอยากได้เสียงจาก component เราก็กดเอาเสียงออกเอาเสียงกับแยกภาพกันออกเอาง่ายๆแต่ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่ามันสามารถแยกได้แล้วกันแต่เอาจริงก็คงไม่ค่อยมีใครใช้หรอก นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นในกล่องกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าแถมอะไรมาบ้าง โอเคครับโอ้นี่ครับสาย HDMI ครับเป็นสายถักด้วย นะฮะ เป็นฝรั่งด้วยนะฮะหัวทองมาเลย สายถักนี่ฮะ แหลมเลยโอเค อันนี้น่าจะเป็นอะแดปเตอร์เหมือนรุ่นก่อนที่ผมเคยใช้ นะครับ เมื่อกี้ผมแอบเอารีโมทออกมาแล้ว นี่ ที่เป็นปลั๊กกับถอดมาใช้ได้ตามสบาย เสียบอย่างนี้ฮะ ไม่มีอะไรที่เหลือก็เป็นพวก เป็นถ่านครับเป็น คู่มือภาษาอังกฤษดัตช์ฝรั่งเศส เยอะแยะมากมายครับก็ไม่น่าจะใช้ยากอะไร ส่วนอันนี้จะเป็นรีโมทนะฮะรีโมทเหมือน อันตัวที่แล้วเลยครับเนี่ยเห็นปะ เห็นปะแต่มันมีตัวนี้พิเศษขึ้นมาคือว่ามันเลือกได้ว่าจะออกไหน component หรือ HDMI ตรงนี้เห็นปะ แค่นั้นเอง นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ใช้ว่าใช้ยังไงกันดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อเครื่องแป๊บนึงนะครับ ทีนี้เราจะเป็นหน้าต่างเมนูของตัว AverMedia ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆว่ามันทำอะไรได้บ้างแล้วกันนะครับเข้า Media Studio อันแรกเลย นะครับอันนี้ก็คือเข้ามาภายใน external เราที่เราอัดเกมไว้1กับ 2 F1 F2 ไม่ต้องสนใจนะครับดูที่ edit นะฮะก็คือ F3 เห็นไหมกดตัวนี้นะครับ แฟบ สังเกตว่า 1 เปลี่ยนชื่อไฟล์ได้ อันนี้จะ basic อยู่แล้วมันจะพูดทำไม Edit Recording ก็คือตัดต่อได้ครับ นี่ไง ตัดต่อเพื่ออะไร คุณไม่ต้องไปวุ่นวาย เอาไปลงคอมให้ยุ่งยากครับ เครื่องนี้จัดให้ได้นะครับ ส่วนวิธีใช้ใช้กันเองนะครับ นี่ผมบอกก่อนว่า ฟีเจอร์มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ back กลับไปก่อน ทีนี้กด F3 อีกทีนึง แฟบ สังเกตว่า Share on YouTube นะครับ เพียงแค่คุณเนี่ยเชื่อมต่อสายแลนตรงรูสายแลนที่มันมีนะฮะแล้วก็ใส่ user และ password ลงไป แล้วก็ต้องเช็คให้แน่ใจว่า ข้อ 2 มันเตือนว่าคุณต้องเช็คให้แน่ใจว่า YouTube คุณอัปโหลดวิดีโอได้เกิน 15 นาทีขึ้นไปนะครับสำหรับคลิปที่มันมีความยาวมากๆนะครับ แต่สำหรับที่มันเกิน 15 นาทีก็ชิลไปครับ โอเค อ่ะ ผ่านก็คือตัดต่อในตัวได้แล้วก็อัปโหลดขึ้น YouTube ได้เลยนะครับ เจ๋งปะล่ะนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูเมนูต่อไป ไฟล์ Management โอ้คล้ายๆกันเลยครับ แต่อันนี้แค่ดูไฟล์เห็นว่ามีไฟล์อะไรอยู่ในนั้นบ้าง เปิดดูครับเอาง่ายๆ setting อ่าฮะ setting ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ฮะ จะเอานี่ที่ผมบอกตอนแรกว่ามันสลับได้ว่าจะเอาอะไรเนี่ยครับ วิดีโอจะเอาเข้าจากทางไหน HDMI หรือ Component เสียงคุณต้องการเข้าจากทางไหนนะครับลองเข้าไปดูครับ HDMI หรือ Component เห็นไหมหรือ Audio LR ฮะ Stereo เห็นไหมอันนี้ไม่มีอะไรครับเรื่องสีนะครับ อันนี้ก็คุณภาพในการอัดแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ก็เราก็เลือกอย่างดีอยู่แล้ว นี้ไม่มีปัญหาเหมือนเข้าก่อนเลย Watermark ก็คือมันจะเป็นโลโก้ของ AverMedia ขึ้นมาตลอดเวลาที่เราถ่ายในมุมซ้ายบนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเลือกครับ ให้เลือก off เข้าไว้ครับ ไม่งั้นมันจะเกะกะสายตาเรา Firmware Upgrade ที่ผมอัปเกรดรุ่นล่าสุดแล้วนะครับ เพียงแค่เอามาใส่ external เราแล้วก็อัพได้เลยนะฮะหรือไม่ก็อัพผ่านสายแลนก็ได้เลยเหมือนกันนะครับ ก็เรียบร้อยครับ และอย่างหนึ่งที่ผมจะแถมคือว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็นี่ฮะเห็นไหมแอปพลิเคชัน ชื่ออะไรวะซูมก่อน